สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เรายังอยู่กันในเกมคณะสำรวจที่ 33 นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำ quest เขาวงกตในบทที่ 2 กันนะครับ จุดเริ่ม quest นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อยู่บริเวณนี้นะครับ บนบทที่ 2 หน่อยนะ นี่นะครับ ปึ๊บซากปรักหักพังลึกลับนะครับผม ไปครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในดันเจี้ยนนะครับ ให้เพื่อนๆไปเดินกดรับ quest ก่อนนะครับ เดินตามทางมาได้เลยครับ ปึ๊บ นี่นะครับ จะมี NPC สีฟ้าตัวหนึ่งให้เพื่อนคุยให้ครบเลยนะครับ ให้บทสนทนาซ้ำนะ อันนี้คือผมคุยมาล่วงหน้าแล้วนะครับ จากนั้นเดินตรงไปครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าเขาวงกตกันแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องยิงลูกแก้วเพื่อเปิดประตูไปเก็บของ quest นะครับ ไปกันครับ อันนี้ห้องแรกนะครับ ยิงหนึ่งครั้งครับ หันทางขวาครับ ยิงหนึ่งครั้ง หันกลับมาทางซ้ายครับ เดินมาห้องนี้เลยนะครับ ยิงหนึ่งครั้ง เลี้ยวขวาครับ ยิงสองครั้งนะครับ ห้องนี้หนึ่ง สอง หันทางขวานะครับ แล้วก็ วิ่งตรงไปสุดทางเลยครับ ถ้ามาถึงตรงนี้เพื่อนๆยิงถูกนะครับ มันจะขึ้นบทสนทนาว่าที่นี่ทำให้ฉันปวดหัวนะครับ
Me too. Where's the fighting?
จากนั้น ยิงห้องตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ไปทางขวาครับ ยิงหนึ่งครั้ง หันหน้าทางขวาครับ ยิงหนึ่งครั้ง แล้วก็หันมาทางขวานี่ครับ ยิงหนึ่งครั้ง หันทางซ้ายนะครับ ยิงหนึ่งครั้ง โอเคหันมาทางขวา ตรงนี้ประตูจะเปิดหมดแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวตามทางมาได้เลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆวิ่งไปเก็บของ quest ได้เลยครับ
The door closed again.
ตรงนี้จะมีของให้เก็บอยู่ 2-3 ชิ้นนะ
Spooky.
นี่นะครับ wood board เมื่อเพื่อนๆเก็บของ quest เสร็จแล้วนะครับ ทางออกจะอยู่ทางนี้นะครับหันมานิดนึงนี่รูปปั้นนะครับ วิ่งมาเลยครับผม จิ้ว ปึ๊บ ไปครับ ปึ๊บกระโดดขึ้นไป ปึ๊บ ดึงไปเลยครับยิงยาวครับผม ปรับ เท่านี้เราก็จะออกมาไอ้ตรงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เดินกลับไปส่ง quest เลยครับ ปึ๊บ เพื่อนๆก็กลับมาส่ง quest ตรงบริเวณนี้ที่เดิมเลยนะครับเรียบร้อยครับมีบางสิ่งเรียกค่านะครับวัตถุ นี่นะครับของ quest แผ่นไม้ เรากดมอบ wood board ให้เขานะครับ เราจะได้ pick torch อันใหม่นะครับการ heal พันธมิตรจะทำให้ติด shield เป็นเวลา1 turn อันนี้ก็ของดีเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะฆ่าเขาหรือว่าจะปล่อยเขานะครับอันนี้อยู่ที่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปถัดไปทุกคน ขอบคุณครับ